สวัสดีครับก็กลับมาอยู่กับผมโตะนะ ยังไงก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขออภัยที่ผมได้ทำการโพสต์อะไรแปลกๆไปนะครับ ก็กลัวว่ามันจะไปทำให้บางท่านเนี่ยรู้สึก ไม่ค่อยโอเคหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมก็รู้สึกดีขึ้นแล้วแหละนะ ก็รู้สึกว่าต้อง move on ตัวเองจากความทุกข์แล้วก็ไปตื่นเต้นกับ ตู้ใหม่ที่จะเข้าสัปดาห์นี้ดีกว่า คิดว่าตอนที่คลิปนี้ลงก็น่าจะมีประกาศอัปเดตแล้วล่ะนะว่าจะมีตู้อะไรเข้าหรือเปล่าวะหรือว่าวันพรุ่งนี้วะ เออนั่นแหละก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีเนาะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใยเข้ามานะครับขอบคุณจริงๆนะ โอเคเอาเป็นว่าเรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับคลิปนี้เนี่ยก็คือคอนเทนต์ภาษาอังกฤษของไอ้โง่โตะนั่นเองนะและนี่ก็เป็น part ที่สามสิบแปดนะครับ ก็มาต่อกันกับเนื้อเรื่องหลักของ Touhou LostWord นะและนี่ก็เป็นบทที่สองแล้วเออ ขึ้นบทใหม่แล้วนะ ก็มาดูกันดีกว่านะว่ามันจะเป็นอะไรยังไงเนาะส่วนใครที่อยากรู้ว่าตอนที่แล้วแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงก็สามารถลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ คือผมทำ playlist เอาไว้ให้อยู่ไงเออก็ลองไปย้อนย้อนดูได้นะจะได้ไม่งงกัน บทที่สองนี้รู้สึกจะชื่อว่าหอคอยมารแดงนะเออ โอเคก็มาเริ่มตอนแรกกันเลยดีกว่าครับกับตอนที่มีชื่อว่ายืนอยู่ด้านหลังคุณตอนแรกครับ แหมมันอัดหลายเทคจังวะ อยู่ที่ศาลเจ้าฮาคุเรนะครับ อรุณสวัสดิ์เรมุ เธอกำลังอ่านอะไรอยู่หรอ หนังสือพิมพ์งั้นหรอ โอ้อรุณสวัสดิ์เรมิที่ฉันอ่านอยู่เนี่ยมันคือบทความช่วงเช้าของบุญบุญมารุน่ะ บุญอะไรนะ ชื่อมันแปลกไปหรือเปล่าสำหรับหนังสือพิมพ์อ่ะ มันถูกเผยแพร่โดยอิกาเทนกุที่ชื่อชาเมมารุอายะ ปกติแล้วฉันจะเอามันไปห่อมันอบอะนะแต่รอบนี้น่ะมันมีเนื้อหาที่น่าสนใจอยู่ด้วย เอาดูสิ ซีลคริสตัลสีแดงลึกลับถูกพบที่คฤหาสน์มารแดง นั่นมันคริสตัลที่พาพวกเราข้ามไปยัง เอ่อพวกมันมีเยอะจังเลยนะ เหมือนกับที่คุณยูคาริพูดเอาไว้เลยอะ ไม่ต้องกังวลหรอกนะเรมิฉันน่าจะแก้ไขทุกเหตุวิปลาสเอง หรือคิดว่าฉันไม่ใช่ฮาคุเรเรมุนะฮะ งั้นฉันขอมุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์มารแดงก่อนก็แล้วกันนะ ฉันจะไปถามคำถามสักหน่อยนะ เธอน่ะช่วยดูแลศาลเจ้าแทนฉันได้ไหม ให้ฉันไปด้วยไม่ได้หรอ ฉันเองก็อยากจะช่วยเหมือนกันน่ะ ฉันคงต้องทำมันแหละนะ ถ้าสิ่งที่คุณโยคาริพูดเป็นเรื่องจริง ก็ได้ก็ได้ มันก็คงจะเร็วกว่าแล้วนะ ถ้ามีคนมาช่วยหลายๆคนน่ะ แล้วฉันก็คงจะปล่อยเธอเอาไว้ที่ศาลเจ้าคนเดียวไม่ได้ด้วยสิ ช่วงนี้อาอุนก็ไม่ค่อยจะมาแถวนี้เลยด้วย รีบไปกันเถอะนะ แต่เธอน่ะก็ต้องอยู่ใกล้ๆฉันเอาไว้นะ พวกเราน่ะไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างที่นั่น คุณหนูคะ เรมุกับเรมิ มาที่นี่แล้วค่ะ ขอบคุณนะซาคุยะ รอตรงนั้นแหละ เข้าใจแล้วค่ะ ส สวัสดี ขอโทษที่มารบกวนนะ โอ้ ทำไมเธอถึงดูกังวลจังล่ะ มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอมาที่นี่ไม่ใช่หรอ ทำให้เหมือนกับเป็นบ้านของเธอเถอะนะ ถ้าเธอทำได้เนี่ย นั่นก็คงจะ นั่นน่ะก็เป็นเหตุผลแล้วนะ ว่าทำไมพวกมนุษย์ ถึงไม่อยากมาที่นี่กันน่ะ เอาเถอะ เอาเถอะ จะอะไรก็ตาม พวกเราน่ะมาถึงที่นี่แล้ว เพราะงั้นน่ะเธอเลิกสักทีเถอะนะ แต่ฉันกำลังจะเล่าถึงส่วนที่น่ากลัวแล้วนะ พวกเราน่ะจะไปเองแล้วนะ ถ้าพวกเราน่ะเสร็จธุระที่นี่แล้ว ฉันเดาว่าเธอเองก็คงจะมาที่นี่ เพราะซีลคริสตัลสีแดงด้วยใช่ไหม ไงเรมุเรมิ พวกเธอเนี่ยมาช้าจังเลยนะ หวัดดีมาริสะ แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่กันล่ะ เอ้ากดไม่โดน เฮ้เฮ้เฮ้ ฉันก็มาตรวจสอบด้วยตัวของฉันเองยังไงล่ะ ฉันก็รู้อยู่แล้วล่ะนะว่าเธอจะมาน่ะ เธอเองก็ดูเหมือนจะรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วด้วย ก็นะ ครั้งล่าสุดที่ฉันพยายามจะตรวจสอบซีลคริสตัลสีแดงน่ะ มันก็ได้หายไปก่อนที่ฉันจะเข้าไปดูมันใกล้ๆนี่นา เธอน่ะไม่ต้องมาที่นี่ก็ได้นะ ฉันน่าจะแก้ไขทุกๆอย่างด้วยตัวของฉันเอง แล้วก็เขียนมันลงไปเป็นหัวข้อในหนังสือ ดีเลย ให้ฉันน่ะได้ยืมหนังสือนั่น เมื่อเธอเนี่ยเขียนเสร็จแล้วทีนะ แล้วท้ายที่สุดน่ะฉันจะคืนมันให้ ที่หลุมศพของฉัน ไม่มีทางแม้กระทั่งในฝันของเธอหรอกอย่า ยังไงก็เถอะ ฉันได้ยินมาว่าเธอเนี่ยเจอคริสตัลสีแดง เมื่อไม่นานมานี้ แล้วฉันก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรยังไง แต่แล้วผู้หญิงคนนี้น่ะก็โผล่ตัวมาโดยไม่ได้รับเชิญ แล้วก็ใช้ Master Spark ใส่คริสตัล โทษทีละกัน ฉันก็แค่จะทดสอบความคงทนเท่านั้นเองอะ แล้วฉันก็คิดว่าด้วยบทความของอายะ มันก็คงจะนำพาเรมุมาที่นี่ด้วยเหมือนกัน เธอทำอะไรไปนะ เธอรู้ไม่ใช่หรอว่าพวกมันระเบิดได้น่ะ ถ้าเธอเจอซีคริสตัลสีแดง เธอก็ต้องบอกฉันมาสิ ไม่ล่ะ เธอก็จะผนึกมันอีกครั้งก่อนที่ฉันจะได้ดูมันนะสิ แน่นอนอยู่แล้ว ฉันต้องทำแบบนั้น เธอน่ะก็แค่ตรวจสอบมันหลังจากถูกผนึกสิ ฮะ ท้ายที่สุดแล้วน่ะ เธอก็เผยท่าแท้ของตัวเองออกมา เธอก็แค่ยอมรับไม่ได้ที่ฉันน่ะนำหน้าเธอไปก้าวหนึ่ง เธอควรจะปล่อยให้เรื่องนี้น่ะเป็นหน้าที่ของพวกเราเหล่าจอมเวทนะ พวกเราน่ะจะแก้ไขปริศนา แล้วก็สรุปเรื่องนี้เอง ว่าอะไรน่ะเป็นแหล่งพลังงาน หรือใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา การหาคำตอบของเรื่องนี้น่ะ มันเป็นหน้าที่ของพวกเรา พวกเราน่ะเดินทางตามวิถีแห่งปัญญา ปีนป่ายภูเขาแห่งความรู้ มาริสะ เธอพูดว่าตัวเองเป็นจอมเวท ทั้งๆที่เธอน่ะยังเป็นแค่มนุษย์น่ะนะ ใช่ เธอน่ะเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ใช้เวทมนต์ได้ แต่เธอก็สามารถบินได้ แล้วก็ยิงกระสุนได้ด้วยไม่ใช่หรอ กระสุนของมาริสะน่ะ มันมาจากไอเทมเวทมนต์น่ะ โดยปกติแล้ว จอมเวทก็คือมนุษย์ที่ได้เรียนรู้ความสามารถที่จะไม่กินแล้วก็ไม่ตาย โดยละทิ้งความเป็นมนุษย์เอาไว้เบื้องหลัง โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาก็คือโยไคที่ถูกเรียกว่าจอมเวทยังไงล่ะ ถึงอย่างนั้นมาริสาน่ะก็ยังไม่ใช่แบบนั้น เธอน่ะก็แค่ผู้ใช้เวทมนต์ ใช่แล้วก็อย่างที่แพชูรี่พูดมานั่นแหละ นั่นน่ะก็เป็นเหตุผลยังไงล่ะว่าทำไมฉันน่ะถึงเรียกตัวเองว่าจอมเวทธรรมดาธรรมดา เฮ้ย ฉันน่ะไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมเธอถึงอยากจะเป็นมนุษย์อยู่ เธอน่ะไม่มีวันถึงสัจธรรมได้ในช่วงอายุของเธอหรอกนะ แต่หัวใจของฉันน่ะมันก็ยังลุกโชน ความตั้งใจของฉันเองก็ไม่มีวันถูกทำลายง่ายๆด้วย และฉันน่ะก็มีทักษะในฐานะจอมเวทมาตั้งแต่เกิด เอาเถอะ ฉันน่าจะยอมรับแล้วกันว่าเธอน่ะก็มีจุดประสงค์ของตัวเอง โอเค พวกเธอน่ะเอาไว้คุยกันทีหลังแล้วกันนะ ให้ฉันน่ะได้ผนึกคริสตัลสีแดงได้แล้ว อืม ก็เริ่มเลยสิ ไงเธอถึงยอมง่ายๆแบบนั้นน่ะ มันแปลกอะไรกันล่ะ เดี๋ยวฉันน่ะก็จะหาซิลคริสตัลสีแดงได้อีกอันอยู่ดีนั่นแหละ จอมเวทที่ใช้ชีวิตมาเนิ่นนานเป็นร้อยเป็นพันปี มันก็ไม่ได้มากเกินกว่าที่ฉันจะรอหรอกนะ หืม นี่เธอน่ะหลงใหลกับการวิจัยของตัวเองจังเลยนะ ดูเหมือนกับว่าฉันเนี่ยจะต้องเสียเวลาซะแล้วสิ มาริสะ มีอะไรอย่างนั้นเหรอ ปะเปล่า ทุกๆอย่างน่ะมันดูเจ๋งจังเลยแฮะ แม้กระทั่งฉันเองน่ะก็ยังอยู่ในภวังค์ไปด้วยในบางครั้ง เธอรู้ไหมอ่ะ เอาล่ะ ฉันน่ะก็สนใจในปฏิกิริยาที่มันจะถูกกระตุ้นเมื่อมิโกะแห่งศาลเจ้าฮาคุเรผนึกซีลคริสตัลสีแดง ฉันน่ะต้องการสังเกตมันด้วยตาของตัวเอง ขอโทษนะคะ คุณหนูจะให้ซีลคริสตัลสีแดงกับเรมุจริงๆน่ะหรอคะ ฉันให้มันเอาไว้กับแพชชี่ เพราะงั้นเธอจะทำอะไรก็เรื่องของเธอสิ และฉันก็สงสัยมากๆด้วยว่ามันเป็นยังไงตอนที่กำลังถูกผนึก เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นนะ ที่ดูเหมือนว่าจะมีซีลคริสตัลสีแดงบางอันเรียงรายอยู่แถวนี้น่ะ ก็ไม่ได้คิดหรอกนะว่ามันจะเยอะขนาดนี้น่ะ เดี๋ยวพวกเราน่ะจะเอามาดูสักอันหนึ่งก็แล้วกันนะ ฉันจะเอามันกลับไปที่ศาลเจ้าฮาคุเรเพื่อที่จะผนึก อืม มันจะปลอดภัยใช่ไหมเนี่ย ถ้าจะแตะมันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นในครั้งล่าสุดที่ฉันแตะซิลคริสตัลสีแดงกันนะ ทำไมฉันถึงจำอะไรไม่ได้เลยล่ะ โอ้ เอาเลย มันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วล่ะ เธอแน่ใจได้ไงอ่ะ ก็เพราะว่าพวกเราน่ะจัดการมันเรียบร้อยแล้วยังไงล่ะ อะไรนะ ทำไมพวกเธอถึงทำแบบนั้นกันล่ะ ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่หรอว่ามันอันตรายน่ะ เอานะ มันไม่แม้แต่จะกระดุกกระดิกด้วยซ้ำนะ ตอนที่ฉันยิง Master Spark ใส่มันน่ะ ชัดเจนเลยว่าขอแค่แตะมันเบาๆ ก็คงจะไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ จริงอ่ะ ไม่ใช่ว่าที่เกิดขึ้นครั้งก่อนเนี่ย อย่างน้อยฉันก็ไม่คิดว่ามันจะ พิจารณาจากกรณีของเรมิ ฉันคาดว่ามันน่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายของกาลอวกาศที่ทำให้เกิดขึ้น และมันก็ถูกตรวจสอบแล้วล่ะ พวกเราน่ะให้เมดพูด ฮอบกอบลิน แล้วก็ชูปาคาบ้าแตะมัน เหมยหลิงเองก็ด้วยนะ โอ้ แน่นอนว่าก็ต้องรวมแพชเชอรี่ แล้วก็ฉันด้วย แล้วก็ตามนั้น ซิลคริสตัลสีแดงก็ยังคงอยู่ที่นี่ เห็นไหม ไม่เห็นมีอะไรต้องกังวลเลยนี่ โอเค งั้น ฉันว่ามันก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกนะ ตอนนี้ฉันก็รู้สึกว่ามันจะไร้เหตุผลแล้วด้วยสิ ที่จะต้องมากังวลน่ะ บางทีไอ้ซิลคริสตัลสีแดงครั้งก่อนเนี่ย มันคงจะเป็นข้อยกเว้นก็ได้ละมั้ง เพราะเราน่ะยังรู้เกี่ยวกับมันเพียงแค่น้อยนิดเท่านั้น ให้ฉันจับด้วยได้ไหมอ่ะ ถึงฉันจะกลัวอยู่นิดๆก็เถอะ ได้สิ อ่ะ นี่ เฮ้ย ฉันจำได้ว่าเธอบอกว่ามันจะไม่เป็นอะไรไม่ใช่หรอ อ่า มันกำลังดูดเรมิแล้วก็ฉันเข้าไปแล้วอ่ะ กะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฉันต้องจดบันทึกแล้วล่ะ ซาคุยะ เอาแผ่นกระดาษแล้วก็ปากกามาเร็ว นี่ค่ะ ท่านแพชชูรี่ เธอกำลังทำอะไรอยู่น่ะ ลืมเรื่องพวกนั้นก่อน แล้วก็มาช่วยฉันสิสิ เรมุเรมิ จับแขนของฉันเอาไว้ อ่า ฉันทนไม่ไหวแล้วอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย โอ้ย แม่งเหนื่อยชิบหายเลย วันนี้คือตอนแรกมาก็วาร์ปอีกแล้วเนี่ย บทที่ถบทที่สอง หอคอยมารแดง โอ้ย โลกไปหมดแล้ว เออทำไมรู้สึกเจ็บคออีกแล้ววะเนี่ย What the fuck ถ้ามันผิดพลาดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ เฮ้ย ผมลืมพูดไอ้นี่อีกแล้วว่ะ ผมลืมเข้าสโลแกนตอนเปิดคลิปนี่หว่า บ้าเอ้ย โอ้ นี่แค่ตอนแรกนี่ผมอัดมาครึ่งชั่วโมงเลยเหรอวะเนี่ย จริงๆมันน่าจะไม่นานขนาดนั้นนะ ถ้าผมไม่พูดอะไรหลายๆรอบอะเออ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ สามารถมาบอกแก้ไขหรือสอนได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ แต่เรื่องเสียงรถนี่น่าจะแก้ไขไม่ได้นะครับ โอเค เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าพูดไม่รู้เรื่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องปกติของช่องเราอะนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย